พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สายพัฒนาเต็มร้อยแล้ว
ไอเปิดแม่ลูกนี่แหละครับ
ครับ
แม่คำคุ้น
แม่ของพ่อ
ร้อยสี่สิบสี่บวกอยู่ครับได้เจ็ดเหรียญเต็มแล้วครับนะ
โอ้ได้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง
ครับเงินอุทัยไปครับ
ครับป่าเงินอุทัยเนาะ
ป่า
อันนี้ใบหลอด สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนัฐปภาฟาร์ม มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเปิดราคาควายคือเก่าแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปดีๆ ราคาควายถึกๆ ไปเบิ่งกันเลยครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เราอยู่กับคุณพ่ออย่างน้อมื้อนี้
พ่อมนัสครับ
อยู่บ้านใดครับพ่อ
บ้านหนองลำพุกตำบลโคกสะอาดภูเขียวชัยภูมิครับ
ครับอยู่ข้างโรงงานอยู่แล้วเนาะพ่อ
หน้าโรงงานน้ำตาลครับ
พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามเด้อมื้อนี้พี่น้องเอ้ย สายพัฒนาเต็มร้อยแล้ว พ่อตัวแม่แม่แรกมื้อนี้มีจักตัวบ่พ่อ
ไอเปิดแม่ลูกนี่แหละครับ
ครับมีโคมแม่ลูกเนาะ
ครับ
ตัวแม่เราชื่อว่า
แม่คำคุ้น
แม่คำคูณ ลำตัวยาวผมสูงเท่าไหร่พ่อ
ร้อยสี่สิบสี่บวกอยู่ครับร้อยสี่สิบสี่สี่สิบห้าพุ่นละ
ครับ ร้อยสี่สี่สิบห้า พร้อมลูกสาว
ลูกเก้าเจริญ
ลูกสิซ้ำแม่แล้ว ลูกมีชื่อบ่พ่อ
ลูกเอหงท้องครับ
น้องหงทองตอนนี้เราสูงปานใดพ่อน้องหง
สูงร้อยยี่สิบ ยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วล่ะครับ
ครับ
ไม่แต่หลายกว่านั้นเหรอ <laughs> ไม่ได้วัด แต่ว่าแต่ว่ารับประกันไว้ร้อยยี่สิบสี่แล้ว
เราได้จากเดือนหรือพ่อ
ได้เจ็ดเหรียญเต็มแล้วครับนะ
โอ้ได้เจ็ดเดือนแล้วพี่น้อง พ่อเราบ่ได้วัด แต่กี้เราเคียงเราว่าได้ร้อยสาวกว่าแล้ว
แต่มันสูงไว้หลาย
ครับ มาเบิ่งรายละเอียดตัวแม่แล้วก่อนตัวแม่ตอนนี้เราท้องกับตัวใดพ่อ
ทับเงินอุทัยไปครับ
ทับป่าเงินอุทัยเนาะ
ป่าเงินอุทัย
รับประกันท้องเนาะพ่อ
ได้ยังไม่ได้ตรวจครับรอผ่านรอบอยู่ครับ
รอผ่านรอบอยู่พ่อ
ครับ
ทับวันที่เท่าไหร่พ่อเบิ่ง
ทับวันที่หนึ่งครับ ทับวันที่หนึ่งยังไม่ทันได้ฮอดรอบอยู่
มื้อแล้วตัวสั่น
ครับสิบสี่มื้อ
เหลืออีกอยู่ห้าหกมื้อก็ได้ตรวจท้อง
ครับ อันนี้ใบเกิดเพิ่น
ครับใบเกิดเก้าเจริญ
ใบเกิดเก้าเจริญ
ตัวลูกสาวเนาะ
ลูกสาว
ครับอันนี้เราใส่ป่าเงินไปแล้ว อันนี้เขารับประกันท้องบ่พ่อ
ก็รับประกันครับ
หมอเพิ่น
ครับรับประกันครับรับประกัน
บ่เป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
ป่าเงิน
ทับกับหมอบอย
ครับ ใหญ่ยาว ป่องคอตัวแม่เราเป็นสายใดหรือเปล่า
ตัวแม่กับ บ่ฮู้คือกันครับ <laughs> เพราะว่าซื้อเพิ่นมา
เป็นกล้วยใส่ใหญ่เนาะ
ตัวแม่เลย ครับว่าพัฒนามาแล้วก็เอาเลย
ถ้าถ้าสมมุติว่าติดเป็นท้องตัวที่ใดพ่ออยู่ในท้อง
ตัวที่ สามนะครับ
ตัวที่สามเนาะ
ครับ
แม่คำคูณ ตอนนี้มาเบิ่งรายละเอียดลูกสาว ลูกสาวเราได้จักเดือนแล้วก็พ่อ
ลูกสาวได้เจ็ดเดือนเต็มแล้วครับ
เจ็ดเดือนเนาะ อันนี้ใบหลอด ของแท้กับพี่น้อง อ่อนซ้อนเนาะด่างมาพ่อเนาะ
ยาว
นี่ใบหลอดเก้าเจริญ
สูงยาว
ครับ ไอ้บอกน้าวตัดที่เพิ่นว่า
ครับ
ถึงแม่ถึงลูก ล่มกับคู่แล้ว
แม่ก็นี่ครับ
ครับ
อันนี้ผู้จับนี่สูงร้อยหกสิบห้า
พ่อสูงร้อยหกสิบห้าเ
ครับ
น้ำปากมีพอพอดี ตัวลูกกับลำตัวเงา พอกับสามอ่องเด้อพี่น้องแข้งขาดี บ่มีตำหนิเนาะพ่อเนาะ
บ่มีตำหนิครับรับประกันตำหนิทุกอย่างเลย
ครับ ตอนนี้พี่น้องอยากแบ่งนี่แบ่งบ่ลูกพ่อนี่
เอาลูกยังบ่ทันได้อยากแบ่ง <laughs> กินนมอยู่เลยตูนมัน <laughs> มันกินนมอยู่
ครับ
บ่ทันได้แบ่งดอกกันอ่อนปล่อยกับ
ปล่อยไป
ทั้งแม่ลูกเลย
ทั้งแม่ลูกเลยเนาะ
ครับ
แม่ค้ำคูณกับลูกนี่ สิเปิดราคาไว้เท่าไหร่พ่อ
เปิดไว้เจ็ดสิบครับเจ็ดแสนครับ
กับเจ็ดขีดเนาะ
ครับเจ็ดขีด
ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้ได้ครับได้ได้
ได้
ต่อรองได้
พ่อแล้วว่า เราเปิดไว้เจ็ดขีดเด้อพี่น้อง มาเบิ่งตัวจริงยังบักใหญ่ลูกเพิ่นยังเป็นตาสวรรค์ครับ ขอเป็นลั่นๆอยู่ เอาเบอร์โทรศัพท์เลยพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งเก้าหก
สามหนึ่งเก้าหก
ห้าสามห้า
ห้าสามห้า
ครับ พ่อมนัสครับ
กับพ่อมนัส บ้านนี้ยังก่อนคือพ่อนี่
บ้านหนองลุมพุก
บ้านหนองลุมพุกเนาะ
ครับ
โอ้ยังหนาเลยพี่น้อง
หน้าโรงงานน้ำตาลภูเขียวนี่แหละ
ครับ มาเบิ่งตัวจริงได้อยู่น้ำอีพอเราพี่ละหางเราก็ดีดี เรารับประกันตำหนิ อันมัน ติดเงินอุทัยนี่ก็บ่แม่นธรรมดาแล้วพี่น้อง
ราคาทับก็หมื่นกว่าแล้วครับ
ครับราคา <laughs> ราคาทับตอนนี้มันอยู่เท่าไหร่บุเนี่ยครับ หมื่นหมื่น
เพิ่น
มันเหลือแต่หมอครับ
เท่าไหร่หมื่น นี่
อ้างหมอก็หมื่นสอง
แต่ว่าบ่ลดหมื่นเนาะ
แต่บ่ขาดหมื่นครับ
ครับ
มีแต่หมื่นขึ้นเบิด
ตัวแม่แล้วก็ลำคิงดีดีครับ พี่น้องเอ้ยเบิ่ง เอิกบักพร้าวแข้งขา ตาแต้มชัด ครับกิ่งกลางมาหาพ่อเราได้ ย่างหนา เบอร์โทรศัพท์อีกจักรอบนะพ่อ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งเก้าหก
สามหนึ่งเก้าหก
ห้าสามห้าครับ
ห้าสามห้า พ่อพ่อเนี่ย
พ่อมนัสครับ
พ่อมนัส ครับ สนใจก็มาเบิ่งกับเรา ท่านก็ไว้สำนีก่อนพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับผม